อัปเดตความเคลื่อนไหวของสาวๆ Blackpink นะคะ ดูเหมือนว่าโรเซ่ค่ะจะออกไปชมงานศิลปะอีกแล้วนะคะ และก็มีใครเนี่ยเห็นผลงานใหม่ของแบมแบมบ้างนะคะ เห็นมีการทำ challenge อยู่เหมือนกันนะคะทำให้นึกสงสัยค่ะว่า เอ๊ะ เราเนี่ยจะมีโอกาสนะได้เห็นน้องลิซ่าค่ะ ไปทำ challenge กับเพื่อนๆแทกุกไลกับเขาบ้างหรือเปล่านะคะ เรื่องของเรื่องก็คือค่ะแบมแบม GOT7 ค่ะ เขาก็มีการไป featuring นะคะกับซึงกิ Red Velvet ค่ะ เปิดตัวเพลงใหม่นะคะที่ชื่อว่า Who Are You ค่ะ ไปเมื่อวันก่อนนะคะ แล้วก็มีการจัดกิจกรรมค่ะทำ challenge นะคะ เห็นมีไปเต้นค่ะกับมินนี่ G Idol ด้วยนะคะ แน่นอนค่ะว่ามิตรภาพแทกุกไลนั้นเหนียวแน่นอยู่แล้วนะคะ และทั้งคู่ค่ะก็เต้นออกมาได้น่ารักตุกติ๊กมากๆเลยนะคะ มีปิดท้ายท่าจบด้วยท่าไหว้ท่าอย่างไทยอีกด้วยค่ะ ก็ทำให้นึกสงสัยนะว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยเราจะมีโอกาสไหมนะ ที่จะได้เห็นลิซ่าค่ะไปทำ challenge แบบนี้กับแบมแบมบ้างหรือเปล่านะคะ YG เนี่ยยิ่งหวงลูกสาวอยู่นะคะ ขนาดว่าไปกินข้าวกับเพื่อนๆนะ บางทีก็โผล่มาได้แค่มือหรือไม่ก็เสียงเท่านั้นเองนะคะ แต่แล้วก็เห็นค่ะโซมีนะคะ เธอก็มีมาเต้นนะ challenge กับแบมแบมด้วยเหมือนกันนะคะ ก็เลยชักจะมีความหวังขึ้นมาค่ะ หรือว่า YG เนี่ยเขาเริ่มจะผ่อนปลนกฎแล้วนะคะ ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ เราก็เพิ่งจะได้มีโอกาสได้เห็นนะคะลิซ่าค่ะได้ถ่ายรูปคู่กันกับมินนี่นะคะออกสื่อด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งพักหลังๆมานี้เนี่ยก็จะได้เห็นสาวๆแบล็คพิงค์เนาะถ่ายรูปคู่กันกับเพื่อนๆของพวกเธอบ้างนะ คือจริงๆก็ไม่รู้เหมือนกันนะ YG แบบว่าห้ามเลยหรือเปล่า หรือว่าสาวๆเนี่ยไม่ค่อยอยากจะยอมออกสื่อเองหรือเปล่า หรือว่าตอนนี้เคลียร์กันแล้วคุยกันแล้วก็เลยทำได้นะคะ ซึ่งเราก็เป็นคนนอกก็ได้แต่คาดเดากันไปนะคะ แต่ก็เพิ่งเห็นว่าช่วงพักหลังๆมานี้นี่แหละค่ะที่ได้เห็นภาพคู่ของพวกเธอนะคะออกมาอย่างที่เราได้เห็นกันนั่นแหละค่ะ ก็เอาเป็นว่าพอเห็นแบมแบมเนาะทำ challenge นะคะกับมินนี่แล้วก็โซมีแบบนี้นะคะ ก็เลยอยากจะเห็น moment นะคะแบมแบมกับลิซ่าบ้างนะคะ ถ้ามีเกิดขึ้นเนี่ยก็คงจะน่ารักไม่น้อยเลยนะคะ แบบว่าเป็นอะไรที่หาดูยากมากๆอะค่ะ ส่วนวันนี้นะคะดูเหมือนว่าโรเซ่ค่ะ เธอจะออกไปชมงานศิลปะอีกเช่นเคยค่ะ โดยก็ไปกับเพื่อนของเธอนะคะเพื่อนรักค่ะก็คือคุณแอชลีย์ชอยนั่นเองนะคะ ก็เห็นทั้งคุณ manager นะคะของโรเซ่ค่ะ แล้วก็แอชลีย์ชอยค่ะมีการลงใน IG Story นะคะว่าไปชมงานศิลปะกันมานะคะ ส่วนทางด้านโรเซ่นะยังไม่เห็นภาพของเธอนะคะ เธอได้แต่โพสต์ลงใน IG Story แล้วก็แท็กหาเพื่อนเท่านั้นเองนะคะ แต่ก็นั่นแหละค่ะก็ทำให้รู้ว่าเธอได้ออกไปด้วยกันนะคะ แอดก็เลยมาอัปเดตแล้วกันค่ะ เป็นความเคลื่อนไหวนะที่เกิดขึ้นค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า